สวัสดีค่ะ พวกเรา PiXXiE ค่ะ Miss you miss you ฟังแล้วมันก็ยิ่งเบื่อบอกรักหยุดได้เธอรู้ไหมมันเหนื่อยโปรดทราบโปรดทราบไหมต้อง take care กันเรื่อยเรื่อยก็ฉันมันไม่ค่อยเหมือนใคร คอยใจทุกอย่างว่าไปฉันมาเป็นทุกอย่างมากไปเธอทำอย่างนี้กับคนอื่นและใครก็รักเธอใช่ไหมทำตัวน่ารักให้ฉันดูแล้วฉันจะไปรักเองให้ดูมาจีบอย่างเงี้ยมัน old school don't have to do อย่าให้ดอกไม้ด้วยฉันนะเจ็ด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  เพราะฉันนะเจ็ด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  ยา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  มันเซกาจะเชกบานาวัตกาเวเนตาอาเบโซคาดาตามมารยาทฉันก็คงต้องรับนะ แต่ไม่ได้แปลว่าฉันจะรับรักให้เธอคงคิดว่าต้องทำอะไรที่ยากยากความเป็นจริงที่ฉันต้องการมันง่ายมากแค่เธอเป็นคนธรรมดาที่น่ารักก็ไม่แน่นะบางทีฉันอาจจะรักโทรหาฉันก็ตอนคิดถึงจริงๆ อยู่ข้างฉันว่าฉันต้องการจริงๆเถียงมั่งบ่นมั่งเตือนมั่งไม่ยอมมั่งแต่เธอจะ more interested ไม่ต้องโน่นนี่นั่นมาเพื่อจะเอาใจ ไม่ต้อง spoil เลยชิลและจริงใจแค่เธอน่ารักฉันก็รักเองแล้วไงจะตาย เวลาพบรักกันไม่ต้องตามฉันฉันได้ไหมและฉันจะฟัง อู้ มาจีบอย่างเงี้ยมัน old school don't have to do อย่าให้ดอกไม้ด้วยฉันนะเจ็ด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  เพราะฉันนะเจ็ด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  Yeah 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 The B A ไม่ต้องมาบอกรักอะไรมากมาย แค่เธอทำให้ฉันเห็นเองมาได้ไหม Old school don't have to do rock and roll ฉันนะ Yeah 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 เพราะฉันรักเจ็บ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  Yeah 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 yeah
สวัสดีค่ะพวกเรา
PiXXiE ค่ะ อิงโกะนะคะ
มาเบลค่ะ
มาค่ะ โอ้ ตื่นเต้นเหมือนเดิมเนาะเราก็วันนี้คนมาเยอะกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้มีป้ายไฟด้วยค่ะทุกคน
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไหนอ่ะเรามาขอซาวเสียงชาวบางแคกันหน่อยดีกว่า
ขอเสียง
ชาวบางแคหน่อยได้ไหมคะ เออไม่ธรรมดานะคะนี่ก็เป็นครั้งแรกครั้งแรกเลยใช่ไหมที่พวกเราได้มาเล่นที่นี่นะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลย มีใครมาจากไกลๆบ้างไหมคะ แบบมีใครมาไกล มาจากที่ไหน
มาจากที่ไหนคะ
อะไรนะคะ
ลาดพร้าว ไกลมากขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แบบมาหาพวกเราวันนี้นะคะ ก็สัญญาว่าจะตั้งใจทำให้ทุกคน
ให้ดีที่สุดนะคะ
สมกับ
ที่ทุกคนมาหาเราตั้งใจมาหาเราอ่า
ถูก วันนี้เราก็ไม่ได้มากันแค่เพลงเดิมๆ อุ้ย
ถูก ไม่ที่ที่อันนี้พูดนานไม่ใช่อะไรพักเหนื่อย
ค่ะวันนี้มีใครมาตั้งแต่เช้าไหมคะ มีใครมาตั้งแต่เช้าไหมคะ
มา
โอ้มาตั้งแต่กี่โมงเหรอคะสิบโมงเหรอคะ เคยดู PiXXiE ไหมคะ อะไร
เคยเห็นเหรอคะ
จริงเหรอคะ เป็นไงคะ
เคยเห็นในไหนคะ
เออ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ แบบหลายๆมีใครเคยมาดู PiXXiE ครั้งแรกไหมคะวันนี้ อุ้ยจริงเหรอ
มาวันนี้แล้วมาอีกต่อต่อไปได้ไหมคะ
อ่าสัญญาแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเพลงต่อไปกันดีกว่า เป็นเพลงที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนในที่นี้น่าจะร้องได้กันแน่นอน คือถ้าเกิดว่าร้องไม่ได้มันไม่ได้แล้วไหมจังหวะเนี้ย
มันจะน่ามันจะน่างอนมากละ
จริงจริงอ่ะทุกคนลองเดาว่าเป็นเพลงอะไรดีกว่า อะไรนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่ไหมนะพี่ว่า
อยากอยากอยาก อยากฟังยังคะ พร้อมยังคะ PiXXiE
พร้อมแล้วค่ะหายเหนื่อยละ
โอเคค่ะ งั้นไปฟังเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
หลงเธออีกแล้ว ทุกทีที่หันมา เห็นเธอเมื่อไร หัวใจก็เริ่มอ่อนแอ ยิ่งมายิ่งนี้ เสียอาการทุกที ฉันใจไม่ดีขึ้นทุกทีที่พบเธอ ยังไงไป ห้ามใจเอาไว้ก่อน อดทนเอาไว้ก่อน ควบคุมอาการตัวเองให้ไว้ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอก มองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก เอาใจไปเลยเอาไว้เธอเท่านั้นเธอเป็นคนเดียวที่ฉันอยากเจอทุกวัน น่ารักแบบนี้ใครจะอดใจไว้ เอ็นดูตอนที่เธอยิ้มมาที่มันฟูฟูๆไม่รู้ทำไมจะรักเธอที่สุดก็ที่เธอน่ารักไง ทุกคนว่าห้ามใจเอาไว้ก่อน อดทนเอาไว้ก่อน ควบคุมอาการตัวเองให้ไว้ แต่เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอก มองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก ครั้งแรกไม่เคยเต้นที่อื่นเลยนะ ก็เธอน่ารักอาคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดที่ต้านเธอคงไม่อยู่ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้น่ารักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักค อื่นไม่ได้หรอก เธอน่ารักอาจคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดแต่ตาเธอคงไม่อยู่
อ่า
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้พวกเราได้เต้นท่าใหม่
อ่าใช่ใช่เพราะว่าเพิ่งอ่า
ครั้งแรกเลย
on ไปนะคะกับ T-Pop Stage Show นั่นเองเป็นท่าแบบ
ใช่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ถูกแม่ก็เป็นท่า part อื่นๆเนาะจากที่แบบหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมีใครได้ดู
ใช่
T-Pop Stage Show ไหมคะ
เป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะ
ชอบไหมคะ
ชอบ stage ไหนกันบ้างคะ
อะไรนะคะ เต้นแบบนี้
ชอบส อืม
อ๋อ
ได้ดูถ้าเราได้เจอกันอีกของคาริสไหมคะ
เป็นไงบ้างคะ
ชอบไหมคะ
น้ำตาไหลไหมคะทุกคน น้ำตาไหลเพราะว่าซึ้งเหรอคะ
ง่วงเหรอ
หาวแล้วง่วงน้ำตา นะคะก็หวังว่าพวกเราก็จะได้แบบไปโชว์พิเศษพิเศษอีกเนาะก็รอติดตามนะคะ
ครับผม อ่ะ ต่อไป
ช่วงนี้มันเพลงอะไรต่อนะ
ช่วงนี้มันยังไง
ช่วงนี้ฝนมันตก
อ๋อแล้วไง
อ่า
ฝนตกพรำพำ
แล้วยังไงต่อ
แล้วอยากร้องเพลงฝนตกในใจให้ทุกคนฟัง
อ๋อ ก็คือโยนแบบนี้เลย
โยนอย่างนี้เลย
พร้อมยังคะแบบหลายๆคนชอบให้ PiXXiE ร้องเพลงช้าอย่างเงี้ยก็เลยแบบตั้งใจที่จะแบบมาร้องเพลงช้าๆให้พิกเซลฟังนะคะก็ไปฟังกันเลยค่ะกับฝนตกในใจค่ะ
อืม
เชิญรับชมรับฟังเลยค่ะ มองทางไหนก็เจอแต่ฝน กับความเหงาที่มันปะปนข้างในใจ
มองดูฟ้าที่เคยสดใส ในวันนี้ที่ไม่มีเธอ มันเปลี่ยนไป อืม
อยู่ๆก็น้ำท่วมในตา คงเพราะคิดถึงคำลา คงเพราะพายุฝนชวนฉันให้กลับไป
อยู่ๆโลกนี้ก็สีเทา มองทางไหนฉันก็เศร้า ก็กลับไปคิดถึงเธอเข้าอีกแล้ว
ฝนตกในใจเมื่อเธอเดินจากไป จะทำยังไงก็ลืมเธอไม่ได้ นอนร้องไห้ทุกวัน บางครั้งฉันก็ร้องจนแทบไม่มีน้ำตา เธอก็ยังไม่กลับ มา เปียกปอนไปด้วยความเจ็บช้ำความทรงจำที่มันปวดร้าวไม่จางหาย อยู่ๆก็น้ำท่วมในตา คงเพราะคิดถึงคำลา คงเพราะพายุฝนชวนฉันให้กลับไป อยู่ๆโลกนี้ก็สีเทา มองที่ไหนฉันก็เศร้า ก็กลับไปคิดถึงเธอเข้าอีกแล้
ใครร้องได้ช่วยกันร้องได้ไหมคะ
ว ฝนตกในใจเมื่อเธอเดินจากไป จะทำยังไงก็ลืมเธอ ไม่ได้ นอนร้องไห้ทุกวัน บางครั้งฉันก็ร้องจนแทบไม่มีน้ำตา
ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ
เธอก็ยังไม่กลับมา ท่อนสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนช่วยกันร้องได้ไหมคะ ฝนตกในใจเมื่อเธอเดินจากไป จะทำยังไงก็ลืมเธอ ไม่ได้ นอนร้องไห้ทุกวัน บางครั้งฉันก็ร้องจนแทบไม่มีน้ำตา เธอก็ยังไม่กลับ มา
ค่ะขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ฝนตกในใจนะคะ ก็เป็นเพลงซึ้งๆเศร้าๆนะคะ จากพวกเรา PiXXiE นะคะ มีใครอยากฟังแบบ PiXXiE มีเพลงชงเพลงช้าของตัวเองไหมคะ ชอบ PiXXiE ร้องเพลงช้าไหมคะ ชอบไหมคะ ก็เดี๋ยวเรา
เราติดตามผลงาน ชิ้นต่อต่อไปของพวกเรานะคะว่าเออจะมีแบบ
ชิ้นไหนชิ้นไหนชิ้นต่อไปเนี่ย
เออชิ้นก็ชิ้นต่อไปอ่ะพี่สาว
โอ้ย ก็ชิ้นไหนชิ้นหนึ่งนี่แหละมันจะตอบ
สักชิ้นหนึ่ง
มันชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก
ก็
เอ้ย
บอกบอกได้ บอกตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะพี่เฟิร์น
หันไปมอง เหมือนเดิมนะคะ ก็ ถ้าอยากจะฟังเพลงช้า PiXXiE นะคะ ก็แบบก็บอกทางโน้นนะคะ <laughs> ก็พวกเราก็อยากจะมีเพลงช้าเป็นของตัวเองเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเนาะว่าในอนาคตเราจะปล่อยซิงเกิลเพลงชงเพลงช้ากับเขาบ้างหรือเปล่านะคะ
ครับผม พร้อมที่จะไปฟังเพลงต่อไปจากพวกเราหรือยังคะ ขอเสียงดังกว่านี้ได้ไหมคะ
พร้อมยัง โอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
รู้จักเพลงนี้กันไหมคะ
รู้จัก
ร้องกันได้ไหมคะ
ต้องร้องดังๆนะคะถ้ารู้จัก
คิดอะไรไว้ แต่มันก็ไม่เคยกดส่งชอบเธอแค่ไหน ก็ไม่เคยที่จะพูดตรงๆ อยากพิมพ์เท่าไร
พิมพ์เท่าไร
ก็ต้องห้ามใจ
ต้องห้ามใจ
แต่แต่ทักเนียนเนียนไปยังเคย
แค่ขอบคุณนะ แต่มือมันก็ดันกดผิดว่าชอบคุณนะ ได้แต่ลุ้นให้มันส่งไม่ติดให้ทำฉันไร
ฉันไร
ก็มันพลาดไป ไม่ตั้งใจก็สั่งไปให้เธอ
มาช่วยกัน
เธอจะรีบหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าทำไรไม่ถูกมันจะลุ้นเกินไปไหม ก็มันชอบคุณนะแต่เดี๋ยวก่อนยังทำใจไม่ทันอยากบอกแค่ไหนแต่เดี๋ยวก่อนแค่มือมันไม่ระวังต้องกด unsend ให้ไว กลัวเธอเห็นที่ส่งไป แล้วเธอไม่คิดอะไรเอาใหม่ต้องลบก่อน
คิดอะไรมากฉันแค่พิมพ์ไปเลยจะลบไปก่อน Sorry ไม่ได้คิดจะหลอกแค่พวกมันติดกันฉันเลยทำใจไว้ไม่ทันโทษนะที่ไม่ได้ระวัง
ถ้าลบข้อความแล้วมันค้างใจ คราวหน้าไม่ลบและจะพิมพ์ใหม่ เป็นไงก็เป็นและให้รู้ไป Cause you're my first and my last เธอจะรีบหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าทำไรไม่ถูกมันจะลุ้นกันไปไหม ก็มันชอบคุณนะแต่เดี๋ยวก่อนยังทำใจไม่ทันอยากบอกแค่ไหนแต่เดี๋ยวก่อนแค่มือมันไม่ระวังต้องกด unsend ให้ไว กลัวเธอเห็นที่ส่งไป แล้วเธอไม่คิดอะไรเอาไหม ก็มันชอบคุณนะแต่เดี๋ยวก่อนยังทำใจไม่ทันอยากบอกแค่ไหนแต่เดี๋ยวก่อนแค่มือมันไม่ระวังต้องกด unsend ให้ไว กลัวเธ เหตุที่ส่งไป ไว้วันหนึ่งฉันทำใจได้ไหมคอยว่ากัน อ่าเพลงน้องภูนะคะแล้วขนเพลงน้องภูมาโชว์ด้วยนะคะ
จริงแม่จริงแม่
ที่นี้ใครเป็นมัมหมี่น้องภูบ้างคะ
ใครเป็นขอขอเสียงชาวเทมโปหน่อยได้ไหมคะ ค่ะก็เป็นซิงเกิลเนาะซิงเกิลเดบิวต์ของน้องภูธันวานั่นเองนะคะ จากศิลปินศิลปินจากค่ายลิฟเหมือนกันนะคะ ยังไงก็
ฝากไว้ด้วยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของชาวเทมโปทุกคนนะคะ
ฝากน้องภูด้วยนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็ฝาก PiXXiE ในอ้อมอกอ้อมใจเทมโปด้วยนะคะ <laughs> ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็ตั้งใจที่แบบไหนๆเราก็เอาเพลงจากน้องภูมาแล้วค่ายเดียวกันเนี้ย
เออ
หุยแล้วแบบวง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 แบมเขาจะไม่น้อยจงน้อยใจกันหรือเปล่า
เขาจะน้อยใจ เขาจะเขาจะงงจะงอนไหมอะ
จริงๆ อยากฟังเพลงวงแบมบ้างไหมคะ อยากฟังเพลงอะไรดีกว่า ฉาบเหรอคะ
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
ฉันจะฉาบเธอ
ฉาบเธอใช่ไหมคะ
ถ้า
เต้นได้ไหมคะ
ถ้าอย่างนี้เออถ้าถ้าพี่ถ้าพี่แบบขอฉันจะฉาบเธอหนูขอร้องโดนเทได้ไหมคะ
โอ้โห มันจะใจละแล้วจะถามทำไมอะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะ
ค่ะก็ถ้าเต้นได้ร้องได้นะคะ ก็ช่วยพวกเราร้องช่วยพวกเราเต้นด้วยนะคะ กับเพลงฉันจะฉาบเธอ
ฉันจะฉาบเธอ ให้เธอทำแบบนี้ทำไมนี่มันแรงเกินไปแทบยืนไม่อยู่ทุกทีเธอบอกเธอจริงจังมีแต่ฉันเท่านั้นฉันเลยเชื่อใจตลอดทุกเพลงเธอบอกเธอจะเทพอเธอมีนิวแยกแยกไปเติบโต งงเลยพูดตรงๆงงเลยเดี๋ยวรักเดี๋ยวเทให้มันไม่โอเค เธอเธอทำกันแบบนี้ ต้องปล่อยเธอวันนี้
ไม่ได้โกรธเลย baby แต่ฉันขอจากเธอให้เธอดูไม่ดีชอบใครก็ให้เราเททุกทีเล่นมือถือก็ขอให้เน็ตไม่ดีเพราะฉันจะฉาบเธอฉาบเธอโอ้โอ้ให้รถติดทุกวันนัดใครเอาไว้ก็ไปไม่ทันทำใครไว้ก็ขอให้โดนเหมือนกันเพราะฉันจะฉาบเธอฉาบเธอโอ้โอ้ชาดาดาชาดา ฉาบเธอให้โดนทิ้งชาดาดาชาดาฉาบเธอฉาบเธอโอ้โอ้
วันไหนที่เธอกวาดบ้านก็ขอให้บ้านไม่สะอาดพนมมือแล้วมองขึ้นฟ้าฝนตกพระอาทิตย์จะตอบรับแค่คุณจะเล่นเกมก็กากซิวขึ้นที่ปากให้ทุกทีเปิดเพลงนี้หลอกหลอกเพราะฉันจะตามฉาบเพราะที่ทำกับฉันที่โดนแบบนั้นมันจะเกินใคร อโหสิกรรมมันจะเกินไปหันมาก็ไม่เป็นไรไม่เลยไม่โกรธอะไรไม่แค้นอะไรหรอกก็แค่โดนหลอกจะจำไว้
เธอทำกันขนาดนี้คงต้องปล่อยเธอวันนี้
ช่วยกันหน่อยไม่ได้โกรธเลย
แต่ฉันขอชาเธอให้เธอดูไม่ดีชอบใครก็ให้เราเททุกทีเล่นมือถื
ก็ขอให้เน็ตไม่ดีเพราะฉันจะฉาบเธอฉาบเธอโอ้โอ้ให้รถติดทุกวันนัดใครเอาไว้ก็ไปไม่ทันทำใครไว้ก็ขอให้โดนเหมือนกันเพราะฉันจะฉาบเธอฉาบเธอโอ้โอ้ฉันจะฉาบฉาบจะฉาบจะฉาบฉาบฉันจะฉาบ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 เธอฉันจะฉาบฉาบจะฉาบจะฉาบฉาบฉันจะฉาบฉาบจะฉาบจะฉาบเธอฉันจะฉาบฉาบจะฉาบจะฉาบฉาบฉันจะฉาบฉาบจะฉาบจะฉาบเธอฉันจะฉาบฉาบจะฉาบจะฉาบฉาบฉันจะฉาบฉาบจะฉาบจะฉาบแก เธอทำกันขนาดนี้คงต้องปล่อยเธอวันนี้ไม่ได้โกรธเลย baby แต่ฉันขอฉาบเธอให้เธอดูไม่ดีชอบใครก็ให้โดนเททุกทีเล่นมือถือก็ขอให้เน็ตไม่ดีเพราะฉันจะฉาบเธอฉาบเธอโอ้ให้เราติดทุกวันนัดใครเอาไว้ก็ไปไม่ทันทำใครไว้ก็ให้โดนเหมือนกันเพราะฉันจะฉาบเธอฉาบเธอโอ้โอ้ชาดาดาชาดาฉาบเธอให้โดนทิ้งชาดาดาชาดา
ฉาบเธอฉาบเธอโอ้โอ้โอ้ ชาดา ฉาบเธอให้โดนทิ้ง ให้หน่วยกิจฉาบเธอฉาบเธอโอ้โอ้โอ้ ที่ไม่ไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยิน
ฮะ ไม่ไม่ดับ
ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลย
ไม่ไม่ดับ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เราแป๊บนึงนะคะทุกคน สนุกไหมคะ เอาอีกไหม
เอาอีก
อยากฟังเพลงอะไรคะ เต้น มีใครมีใครเต้นเพลงมูเตลูได้บ้าง เต้นได้แล้วต้องเต้นกันช่วยกันเต้นนะ ดีแม่
จริงอะ
นี้ดีกว่าค่ะทุกคนระหว่างรออ้าวมาแล้ว
อ๋อ มาพร้อมมาเบล
โห จะให้ทุกคน ช่วยกันร้องเพลงเกินต้านแล้วก็เต้นเพลงเกินต้านได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
นี่แบบเราแบบเราขอทุกที่เลยนะ แบบไม่มีใครแบบยอมใครเลยนะ แต่มอบางแคจะยอมไม่ได้นะ
ใช่ เอายังพร้อมยัง
ยอมหรือเปล่าคิดว่าตัวเองสู้ได้ไหมคิดว่าตัวเองสู้ได้ไหม
อ้าว
อ้าว
อ่ะนั่นละ
งั้นเดี๋ยวเรามาร้อง
สู้ได้สิเดี๋ยวหนูร้องช่วย หนูเอาไมค์ออกแล้วร้องช่วยกันได้ไหมคะ โอเคค่ะ มาร้องพร้อมกันนะคะ ทุกคนข้างบนด้วยนะคะ
พร้อมไหมคะทุกคน
มา โอเค
ก็เธอหนึ่งสองสามก็เธอน่ารักจน
ขนาดนี้
คนคนนี้
ก็สู้เธอไม่ได้หรอก มองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก
สุดยอดมาก
ปัง
ไม่มีใครยอมใครทั้งนั้นนะคะ โอเคเราพร้อมพร้อมกันแล้วเนอะเดี๋ยวเราจะไปฟังสิ่งที่ทุกคนรอคอยรอคอย
Request กันเข้ามา อืม
พร้อมยังคะ
ไหนๆอันนี้ก็เป็นเพลงสุดท้ายของของงานนี้แล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่า
ช่วยกัน
ช่วยๆกันนะคะ ทั้งร้องแล้วก็เต้นใครเต้นได้ก็เต้นนะคะ เต้นไม่ได้ก็โบกไม้โบกมือให้พวกเรานะคะ จะได้ช่วยกันสนุกสนุกนะคะทุกคน่
ใช ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยกับมูเตลู
มูเตลู
ทำให้เราได้หากันเจอ แต่ทำไมต้องรอเดี๋ยวฉันจะสร้างให้เธอ
เอ้ยถ้าเธอยังไม่ชอบต้องชนนะเอ้ยถ้าฉันยังไม่ใช่ต้องลองแบบนี้ไม่ได้เล่นกันด้วยกลไม่ได้ไปกันด้วยมนต์เยี่ยม
มูเตลู
จงหยุดอยู่ตรงนั้นเธอพรหมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะท่องคาถาในใจทันทีนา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 มูเตลูโอ้อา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 มูเตลูโอ้อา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 มูเตลูโอ้อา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 มูเตลูโอ้อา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 มูเตลู เซเจหันมาสบตา บุพเพสันนิเสนาเอ ท่องไปให้ได้ใจอ่อนชอบมากแหละแต่แค่ไม่กล้าบอก สีไหนที่เป็นมงคลเอ้ยดูมันแล้วใส่ให้มันตรงเอ้ยฟังตรงไหนที่ขอมือก็จะเป็นเบอร์มงคล Everything for you I can do I can do หยุดอยู่ตรงนั้นเธอพรหมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะท่องคาถาในใจทันทีนานานา
นานามูเตลู มูเตลู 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 ภาวนาแค่สักนิดให้เธอคิดไปกับฉัน อู้ อู้ ใจมันมีไว้ให้ใช้เธอก็ใช้มันกับฉัน Yeah no มูเตลู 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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ